คุณผู้ชมค่ะแม้ว่าค่ำของวันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารัฐระดับนโยบายจะเคาะนะคะเคาะรับข้อเสนอของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือเราคุ้นหูกันในชื่อ พี มูฟ ค่ะรับแล้วแต่ว่าดูเหมือนว่าการขยับทั้ง สิบห้า ข้อซึ่งเป็นข้อเสนอของ พี มูฟ จะเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปตามระบบรัฐราชการนะคะหนึ่งในข้อเสนอของ พี มูฟ ก็คือเรื่องการทวงสิทธิ์ให้คนที่อยู่ในเขตพื้นที่อนุรักษ์ซึ่งเรื่องนี้คุยกันมาหลายสิบปีเป็นปัญหาที่เรื้อรังมาอย่างยาวนานและรอบนี้การเคลื่อนไหวของ พี มูฟ ก็ถูกบรรจุเรื่องนี้เป็นหนึ่งในข้อเสนอที่ต้องเร่งแก้ไขนะคะถ้าเราดูข้อมูลทางวิชาการค่ะคุณผู้ชมเราจะพบว่าหลายๆชุมชน อยู่มาก่อนที่จะมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติป่าไม้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะคะเราดู Time Line ของเรื่องนี้ปักหมุดที่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ค่ะพรบป่าไม้เริ่มใช้ในปีนั้นแต่ว่าการประกาศใช้พรบป่าไม้ในช่วงเวลานั้นหลักๆแล้วเขาเน้นไปที่เรื่องของการสัมปทานพื้นที่ป่าไม้แล้วก็มีการระบุว่าป่าไม้เป็นของรัฐ นี่คือเงื่อนไขของพรบเมื่อ แปดสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะคะซึ่งตอนนั้นพอเริ่มมีการประกาศใช้เมื่อ แปดสิบเอ็ด ปีที่แล้วมันก็เริ่มมีหลายชุมชนที่ได้รับผลกระทบเป็นระยะระยะในวงเล็บว่าบางส่วนยังไม่ทั้งหมดค่ะแต่ต่อมามีกฎหมายแบ่งการใช้ประโยชน์ที่ดินเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมแบ่งการใช้เป็นแบบนิติบุคคลเป็นที่ดินของรัฐแล้วก็เป็นที่ดินป่าอนุรักษ์ป่าสงวนป่าอุทยานแห่งชาติทั้งทางบกทางทะเลรวมไปถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าด้วยตอนนั้นล่ะค่ะยิ่งผุดปัญหาเพราะว่ามีการประกาศพื้นที่อนุรักษ์พื้นที่ของรัฐทับซ้อนกับชุมชนเดิมที่มีอยู่ยุคต่อมาอยากจะให้คุณผู้ชมปักหมุดที่ยุคนี้ตรงกลางภาพนโยบายทวงคืนผืนป่าเกิดขึ้น นอกเหนือจากนโยบายเกิดขึ้นเพื่อประกาศว่าจะทวงคืนผืนป่าเป็นมรดกของแผ่นดินโดยทำหน้าที่โดยรัฐเนี่ยนะคะตอนนั้นเกิดคดีความขึ้นกว่า สี่หมื่น คดีอย่างน้อยนะคะ และใน ยี่สิบเจ็ด คดีจาก สี่หมื่น คดีเป็นข้อเสนอของพรีมูว่าคุณต้องเร่งแก้เรื่องนี้เพราะอะไรต้องเร่งแก้เพราะว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านเกิดขึ้นแล้ว ยี่สิบเจ็ด คดีที่พีมูฟบอกต้องเร่งแก้นั้นมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องสิทธิ์ในที่ดินและโฉนดชุมชนเดี๋ยวจะค่อยๆแกะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมคะที่ผ่านมาภาคประชาชนเขาพยายามคิดแล้วก็หาทางออกกับชุมชนแก้ปัญหาเรื่องนี้มาตลอดนะคะแล้วก็มีการคลอดนโยบายระดับรัฐออกมาหลายนโยบายถ้าคุ้นหูกันก็คือพระราชบัญญัติคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเรียกกันย่อๆว่าคทช.ปี หกสอง ค่ะเกิดการนำร่องตอนนั้นแหละให้มีโฉนดชุมชนด้วยนะคะแต่วิธีการแก้ปัญหาหรือว่ากฎหมายที่ออกมาดูเหมือนจะมีช่องโหว่และความครอบคลุมยังไม่เกิดขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือความพยายามแก้มีแต่หลายชุมชนปัญหาเขายังอยู่